เฮ้ยขยับด้วยข้างขาตายเลยเนี่ย ลงเล่นอะไร แสดงว่าไม่เข้าขา ใช่ ต้อง ต้องเปลี่ยนคู่อะ ไม่เข้าขาเลย
ฝั่งสองคน ใช้แบงค์
ไม่ใช่ยี่ห้อรองเท้าเลย ใส่แบบแรก
นะ
ยี่ห้อรองเท้ามอง
ไม่หมายถึงแบงค์แบงค์
อ๋อนึกว่าใส่แบก แบ็คแนวว่าทุบเอาทุบเอา บิ๊กมาร์คพี่เอ๊ะใครคนวะเฮ้ย แบตเบิร์นไม่ตี เดี๋ยวรองเท้าผมยืนข้างหลังใช่ มีแค่สองเอง บิ๊กมาร์คเจอนุกเกอร์เอ๊ะเลยโอเคไหม ไปป่ะ
สวัสดีครับ
ให้พี่แคร์มัน
เอ้ยให้นิกจ่ายค่าลูกลง จ่ายแล้วนะเออโอเค
เออเขาก็รู้
ก็ถามก่อนนะ กูผิดตรงไหนยายเขามากัดกูอีกแก
ไม่แล้วมัน และแกโลก
เจอนุกเกอร์เป็นนุกเกอร์หนุ่มก็พอแล้ว
อะ
นุกเกอร์หนุ่ม
ไม่เจอใครก็ชนะ ไหวปะล่ะเจอใครก็ชนะไหวปะล่ะ
ไม่อยากชนะชนะนี่แรงนิดเสียฟอร์ม
เสียฟอร์มอะไรไม่ได้ตีนานไม่ซีเรียส
นิกโดนขิงทั้งวันเลยว่ะ
เจออีกขีดนึงนั่นแหละ มิถุนาเนี่ย
เพิ่มเจอเพิ่ม วันไหนวะ
ก็ไอ้ปื้มมันเพิ่งกลับมาตี มันก็มันพอแข่งเสร็จอ่ะมันบอกว่า
มัน
เพิ่งตีที่สอง
อ๋อมันมาตีกับพี่วันอังคาร ปึ้ง
มันบอกพอแข่งเสร็จมันบอกว่า กูไม่แข่งแล้วนะเลิก
เออความอยากเหมือนพี่เลย ตอนแรกก็อยากอยากพอไปแข่งกับพี่ความ
ทำไมอ่ะบอกว่าเธอก็ได้เธอก็ได้ถ้วยกันไม่ใช่เหรอ
แข่งเสร็จละเอียนเลยฮะ
ก็ตีสองครึ่งอะเสร็จอะ
อ๋อ เออแต่รอบนี้
ก็นานอีก
พี่ไปตั้งแต่เที่ยง
เขาจัดนานเนาะ
ไม่คือมันเยอะ คนมันเยอะ
แข่งรอบ
มันล้นก็พี่หนุ่มไปยังกว่าจะได้ตีตั้งกี่รอบแล้ววะสามหรือสี่ชั่วโมง
รอบแปดสี่ทุ่ม
ใช่
วะ
ก็เนี่ยรอบชิงตอนตีสอง
มันมันเยอะไปอ่ะ ทำไมไม่
จับ
ไม่จัดเป็นหมวดหมวดให้หมดไป
แฉะเอาตาย
มันจะซ้ายสนามสนาม
เออมันไม่ ตายไปก่อนเดี๋ยวนี้พักผ่อน
แต่ปกติก็ยังไม่นอนหรอกแต่ว่ามันเหนื่อยมันใช้ร่างกาย
มันมันมีช่วงรอไง
นอนไง
แล้วพี่ก็ไม่ไปเลยขี้เกียจไปละ
ร้อน
ไอ้ปื้มบอกว่าปีหน้านะค่อยเริ่มแข่งใหม่
ปีปีละ
เปลี่ยน
โอ้ย
แมตช์ปีละครั้ง
นานเลยนะ
ก็พูดกันสองคนอะเหมือนกันปีหน้าเลยจ้า
ปีหน้าจะอะไร
ค่อยเริ่มแข่งใหม่ไม่แข่งแล้ว
ค่อยเริ่มแข่งใหม่ปีนี้ไม่แข่งแล้ว นี่เพิ่งจะเมษายนนะเอ้ยเพิ่งมีมีนายนะ
เพิ่งแข่งไปตอนกุมภาพันธ์ไม่ใช่เหรอ
เอ้ามันจะมีใครจัดอีกอะในระยองอะ
โอ้เยอะแยะ
อุ้ยตอนนี้เริ่มหมด แต่ไม่แข่งแล้ว
เดี๋ยวพี่วีเจก็จัดอย่างเงี้ย
วีเจเขามีกี่รอบวีเจ
พี่ มีเป็นกลุ่มอ่ะพี่วีเจ
วีเจเขามีปีละสองครั้งไม่ใช่หรอ
นี่ไงพี่วีเจเขามีเป็นแข่งเป็นทีม
อ๋อมีแข่งทีมอีก พี่แข่งอยู่เนี่ยเหรอ
ฮะ
แข่งอยู่ปะ
อะไรนะ
เขาจัดอยู่ปะตอนเนี้ย
ไม่ใช่วันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่วันนี้แต่ว่าเขา
เดือนพฤษภาป่ะ
เอาแต่วีเจเขามันเป็นอาชีพเขาอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเขาก็หาอะไรมาจัดอยู่
เป็นนักจัดเหรอ
ใช่
จัด
เขารับเขารับ
เขารับจัดไงเป็นผู้จัดอ่ะ เป็น organize
อะไร
ตีความมั่นใจตี เดี๋ยวเสียเสียความมั่นใจ
เป็นความมั่นใจ
ตีได้ทั้งคู่โอ้โหมิสเตอร์พวกนั้นเลย ตีก็คู่อีกคนเบาๆ เออ ไม่โดนมิสเตอร์ตีเลย ไอ้มาที่ชนะ ของ
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคู่เขามั่ง
มิสเตอร์
เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ค่ะ
เจอใครวะเมื่อกี้
เยอะ
เดี๋ยวพี่เอ
อ๋อโค้ช
พี่เอกับพี่
มาร์คแล้วต้องเรียกมันคู่มิเตอร์นะเตอร์
เรื่องนี้ไม่ธรรมดา
มิเตอร์วันนี้น่าจะมือ
โอ้โห
มือสูงสุด
โอ้โห
แค่นี้ขนาดแค่มือสูงสุด
หมายถึงวันนี้
เนี่ยวันนี้ มือสูงสุดในสนาม
เจอคนหนึ่งอ่ะคนที่เป็นทหารอ่ะ
ยิ่งจะเสียนี่เหรอ อ๋อพอเราประมาณพอ
เออ
ก็เท่ากัน
คนนั้นน่ะเขาแบบโอ้โห ทั้งทางทั้งไอ้นี่แต่เขาไม่ไม่ตบหรอก
แล้วก็จริง
เออเขายังไม่ตบจริงเลย
หนี พอไปเล่นเอา
พอพอจริงแค่ตี
เคยไปดูเคยไปดูมาอยู่เนี่ยโอ้ย คนนี้สู้นี่มันเล่นไม่ได้แต่แต่พอแพ้มาแล้วโอ้โห คือก็นั่งขำเลย ไปแข่งที่เดียวกันไงแต่คนละเมือง
อ่ะแข่งแข่งด้วยเหรอ
โอ้ยพี่การวิ่งทันลูก
วัน
โอ้ย
โอ้เหนียวเว้ย
ไม่หานะ
เออ
ไม่หาเลยเหรอ
เราเลย
โอ้ ยรอบทางโอ้โห
เออ แพ้ แกมือ
แล้วตกลงคู่คู่กับตีดีป่ะ
ไปไปแข่ง
ฮะคู่จะตีดีไหม ได้ดูไหม คู่เขา
โอ้โห
ก็พอๆกัน
จะไปหัดบ้างว่าชาตินี้
ไม่หนักนะ จะเสร็จเลยเพราะอีกฝั่งนึงเขามีก็ปีออกไหม
เออออกไปเลย
อืมยาวมาก
แต่ลูกที่เนียนนะน้ำหนักดีขึ้นนะ แต่ว่าแต่ว่ามันก็
ฟังง่าย
พังแบบ
ทำง่ายเลย
ความพังอ่ะความพังอ่ะก็เหมือนเดิมแต่ว่ามันสกีดีขึ้น
มันไม่แห้ง
อ่า ดีกว่าไม่ใช่อ่ะ
มันจับคู่
ใครอะมิกมาใครวะ
ก็คือตอนนี้ตีเกมละสองลูกอะ มันรวยมากเลยตีแปดนะ
โอ้โห
เออ ใครที่มา
ทำเหรอใครมาคน
เดินลง
ใครว่ามิกใช่ไหม
ไม่
เอาใส่เสื้อลานปูน
มีแต่ใครนะพี่จ๋า
ใครวะ ใส่เสื้อลานปูน เอาแกไม่รู้จัก
มาอะไรภูเปล่า
มาอะไรภูมิเหรอเพื่อนในภูมิ
ไม่รู้นะ
เสื้อว่าต้องคิว
ฉันไม่รู้จัก
เพื่อนในภูมิไหม
จะลาออกจากโรงเรียน
ต้องกัน
แต่ภูมิมันไม่
ไม่หมายถึงว่าจะมานะ
แต่แต่แต่ภูมิไม่น่าจะมีเพื่อนนะ
เอ้า หรือว่า
ใช่แล้วเกี่ยวหรอกนั่งคนเดียวไม่ได้แปลว่าไม่มีเพื่อน
เรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวสูง ภูมิเล่นคนเดียว
ทำไมไม่เข้า
อ๋อน่าจะน่าจะมาจาก วี พี ระยองไหม
อ๋อเออมีส่วน
ใช่ไหม
มีส่วน เพราะว่าเราชอบมาตีที่วันเสาร์
เออ
ไปเจอ เนี่ยที่มาตีร้านที่
โอ้ยยาว
จะยืนทำไม อยากตีแล้วเหรอ
แต่ตา เข้ามา
อ๋อคุ้มกันใช่ไหม เจอเหลือใครพี่เต้ยหล่อ
แต่ไม่ยุก
ไม่กำลังก็ให้อยู่พี่นุ๊กพี่เตย
พี่เตยกับไอ้หนุ่มกันกนุก
ได้นุ๊ก
ได้หนุ่มยิ้มหวานเลยอ่ะมิก
อยากเจอแถบใช่ไหม
ใครพูดวะ
เฮ้ยลองดูเผื่อจะลุก
กูยิ่งไม่ได้ตีนานอยู่
ชนะมาหมดแล้ว
สุดชีวิตแก
กระดง กระดงกระดูกกรุบกรอบไปหมดละ
มิกเธอตีสุดชีวิตที่เธอมีอ่ะวันเนี้ย
มาลงนะ
ชีวิตเธอได้เท่าไหร่เธอตีเท่านั้นเลย
ไม่ได้ก่อน
แล้วกูเครียดเลยไอ้หมาตีดีๆลูกหม้อตะวันไม่เจอแก
มุก เพื่อนเรา
ยังไง
เพื่อนเราเพื่อนในว่า เอามาตีมันไหน ตีประมาณไหน
นี่มันที่
นี่เป็นการเป็นการเลยใช่ไหม
มันเพิ่งตี
เอาเพิ่งเพิ่งตีตีกับพวกนี้ได้ไหมได้ใช่ไหมอ่าโอเค เอาได้ได้ได้
ชื่อซัน
ตันอ่าอ่าโอเค ได้ได้กัน สามเก้าเหรอ
วัยรุ่นอยากลองของ วัยรุ่นอยากลองของ